สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Motorola GP 318นะครับเป็นตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับอ่ะนี่ครับ อ่ะพอดีมือนะครับตัวนี้อ่ะนี่ครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ อ่ะต่อไปเรามาเริ่มการใช้งานเบื้องต้นพร้อมกันนะครับอ่ะจุดแรกเลยครับจุดแรกเลย เป็นขวามือนี่ครับตัวนี้นะครับจะเป็นการใส่หูฟังนะครับ เปิดออกก็เป็นใส่หูฟังนะครับ อันนี้สำหรับใช้งานส่วนตัวนะครับไม่ให้คนอื่นได้ยินนะครับเนี่ยครับ เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เวลากดวอออกก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับฟังก็ฟังจากนี้เลยนะครับนี่ครับใส่หูนะครับ อันนี้ตัว กดวอออกตรงนี้เลยครับนี่ครับนี่ครับกดได้เลยนะครับ อ่ะจุดแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุดที่2นะครับ จุดที่ 2 ก็คือ ตัวปิดเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่ม volume นะครับ ก็คือเปิดก็หมุนไปทางขวาครับ นะครับ ปิดก็หมุนมาทางซ้ายสุดนะครับ ให้สุดแบบนี้นะครับ หมวดเปิดหมวดนี้นะครับถ้าเราหมุนไปทางขวาเยอะๆก็เป็นการ เพิ่มเสียงนะครับ หมุนมาทางซ้ายก็จะเป็นการ ลดเสียงนะครับท่านอยากได้เบาดังก็เลือกเอานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มล่างนะครับนี่ครับ ปุ่มล่างอันนี้จะเป็นปุ่ม up down นะครับมันการใช้งานมันก็จะมีอยู่ แบบนี้นะครับ ปุ่มล่างสุดกดไปหนึ่งทีมันก็จะเป็นไฟฉายครับปึ๊บ เห็นไหมครับไฟฉาย อันนี้มันก็จะช่วยได้ในยามค่ำคืนนะครับ ปิดไฟฉายก็กดไปหนึ่งทีครับนี่ก็คือปิดเปิดไฟฉายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับปุ่มบนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น test เสียงว่าลำโพงเราดีไหมเสียไหมนะครับ วิธี test เสียงก็กดแช่ไว้ครับ ปึ๊บมันจะเสียงซ่าแบบนี้นะครับเนี่ยเบา อย่างเงี้ยเบาเสียงลดเสียงอย่างเงี้ย ก็คือหมายความว่าลำโพงเราดีนะครับ ส่วนตัว PTT นะครับตัวนี้ก็คือไว้สำหรับเวลาเราจะวอหาอีกเครื่องนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็พูดนะครับ พูดเสร็จแล้วก็ปล่อยมือนะครับ วออีกรออีกฝั่งวอกลับมานะครับ ปุ่มหลักๆก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ ทีนี้นะครับการเลือกใช้งานแต่ละช่องนะครับ บางท่านอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่า ใช้ไปแล้วเอ๊ะทำไมนานๆไปช่องไม่ตรงกันวิธีเลือกใช้ช่องต่างๆ ให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องมาก่อนนะครับ ทีนี้ให้เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ
Three,
ระหว่างเปิดเครื่องท่านสามารถเลือกช่องได้นะครับนี่ครับอ้าวลูกศรลงนี่ครับอ้าว
One.
เนี่ยครับ
2, 3, 4,
เลือกมา 1 ช่องนะครับผมสมมุติ
3,
เอาเบอร์ 3 นะครับ ได้เบอร์ 3 ที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ท่านกด PTT ไป 1 ทีครับปุ๊บ เพื่อจะเป็นการล็อกช่องนะครับ ตอนนี้มันก็จะไม่เคลื่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ กดขึ้นกดคงกดลงไม่ได้นะครับนี่ครับนะครับ นี่คือวิธีเลือกช่องนะครับ นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือทำเหมือนเดิมครับ ปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ
3,
ก็เลือกช่องเหมือนเดิมครับ
2, 1.
สมมติผมได้ช่องที่ 1 แล้วนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรครับ ประมาณ 10 วินะครับ มันจะล็อก auto นะครับ มันจะได้ยินเสียงตืดๆนะครับลองฟังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือหมายว่ามันล็อกอัตโนมัตินะไม่เคลื่อนเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้นะครับ up down ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะอัตโนมัตินะครับ นะครับ วิธี การใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Motorola GP 318 นะครับ ทั้งสีดำสีแดงนะครับ ทำงานเหมือนกันนะครับ ปุ่มเมนูการใช้งานเหมือนกันนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ส่งไกลนะครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับออกทริปนะครับ ร้านอาหารนะครับ โรงแรมอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ดีครับใช้ดีตัวนี้บอกก่อนเลยนะครับ ปราศจากเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ขอบอกนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ